เพจซุปเปอร์ช็อปขายดีเกม บริการขายดีเกมราคาถูกเริ่มต้นที่หลักร้อยบาทเท่านั้น รับซื้อดีราคาร้อนพร้อมจบราคาจะสวย ระวังคนแอบอ้างเพจกันด้วยนะครับ เพจจริง จะไม่ทักหาใครก่อน เพจจริงต้องมีผู้ติดตาม 70,000 คนขึ้นไป เพจจริงลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม
ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับกิจกรรมนะครับสายฟรีก็อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเมื่อช่วง4โมงที่ผ่านมานั่นเองนะครับกิจกรรมสายฟรีตอนนี้บอกเลยว่าโคตรสุดนะครับสำหรับตัวละครฟรีๆนะครับผมแล้วก็ชุดฟรีๆนั่นเองจะรับยังไงก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดกิจกรรมนั่นเองนะครับก่อนจะรับชมคลิปนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe สำหรับใครที่อยากได้บัตร Garena ฟรีๆนะครับอยากได้เพชรฟรีๆนะครับอยาก test clan นะครับอยากเข้า clan พี่นะครับผมพี่มีนะครับเปิด test clan แล้วก็แจกบัตร Garena ฟรีๆทุกเย็นนะครับวันนี้ก็ stream เหมือนกันนะครับในเพจ brees channel ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับอย่าลืมเข้าไปดูในเพจด้วยนะครับ stream 5โมงเป็นต้นไปนั่นเอง5โมงเย็นเป็นต้นไปทุกวันเลยนะครับอย่าลืมเข้าไปดูกันด้วยนะครับโอเคก่อนจะไปดูกิจกรรมสายฟรีเดี๋ยวพี่พามาดูในส่วนกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่กันก่อนนะครับอยู่ในส่วนตู้สุ่มตรงนี้นะครับผมนี่นะครับผมเป็นแฟชั่นตู้สุ่ม EVO ใหม่นั่นเองนะครับเป็นชุดกล่องนะครับผมกลับมานั่นเองนะครับนี่นะครับผมโคตรเท่นะครับกล่องตัวนี้นะครับนี่มีหลากหลายสีกันเลยนะครับใครที่อยากได้นะบอกเลยว่าโคตรเท่โคตรน่ารักเลยนะครับ <laughs> นี่หรือว่าใครสุ่มไปแล้วนะครับหมดกี่เพชรเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับผมเฮ้ยพี่มีอยู่นี่หว่าเนี่ยพี่มีอยู่1โทเค็นนะครับเดี๋ยวพี่ขอแลกเป็นเอาสีไหนดีอะเอาสีนี้ละกันเนาะอันนี้สีดำสีดำพี่ไม่ค่อยชอบนะเอาสีนี้ละกันแลกไปเลยปั๊บนี่ เรียบร้อยเออแลกไว้ดีกว่านะครับผมเนาะเรียบร้อยนี่เขาเท่ เอาเรื่องนะครับก็ประมาณนี้แหละสำหรับชุด ที่อัปเดตเข้ามาในส่วนแฟชั่นตู้ EVO ใหม่นั่นเองนะครับนี่ใครหมดกี่เพชรอย่าลืมบอกพี่กันด้วยนะครับในส่วนนี้นะครับแล้วก็จะมีตู้สุ่ม8ที่นะครับสำหรับ skin ปืนนะครับกอซ่าเอฟเฟกโคตรเท่นะครับมาใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะครับก็จะตามนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าเท่จัดๆนะครับผมมาทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรมสายฟรีเป็นกิจกรรมอะไรนั่นเองนะครับไปเราตามพี่ไปดูกันเลยนะครับผม
ก็โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเว็บ pjspin.com เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก็คือเติม 500 บาทไปรับฟรีๆ500 บาทฟรีนั่นเองนะครับ โปรโมชั่นนี้เนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับ ลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ พอกดลิงก์เข้ามาแล้วเนี่ย ให้เรากดสมัครสมาชิกตามพี่ได้เลยตรงนี้นะครับ ตามเมาส์พี่เลยแล้วก็ล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยง่ายๆนะครับผม โอเคนะครับ พอล็อกอิน Facebook เสร็จให้กดกลับมาหน้าแรกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างครับผม แล้วก็กดที่เติมเครดิตตรงนี้นะครับ เราต้องมีเครดิตกันก่อนที่ได้รับ 500 บาทฟรีนั่นเองนะครับ แล้วก็ให้เราโอนมาเลยไปที่เบอร์ 0648985233นี่แล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็จำนวนเงินที่โอนไปตามงบน้องๆนะครับแต่พี่แนะนำคือเติม 500 บาทขึ้นไปเราจะได้ฟรี 500 บาทฟรีเลยนะครับพอโอนเสร็จใส่เบอร์เสร็จก็กดตรวจสอบยอดเลยเครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยนะครับนี่เห็นไหมพี่เติมไป500 บาทคือจะรับ 500 บาทฟรี500เครดิตฟรีนั่นเองนะครับจากนั้นกดมาที่หน้าแรกเหมือนเดิมนะที่นี่ใครที่อยากได้ดีท่าปักธงนะครับผมนะพี่แนะนำเลยสุ่มไอดีท่าปักธงไม่มีเกลือ 100%นะครับแล้วก็จะมีเกมเศรษฐีรุ่นของเทพที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับรอบละ 20 เครดิตเท่านั้นบอกเลยว่าโคตรคุ้มโคตรแรงไอดีออกโคตรง่ายนะครับผมพอเราสุ่มได้ไอดีท่าปักธงแล้วเนี่ยให้เรากดมาที่ติดต่อตรงนี้นะครับผมมันก็จะเด้งไปหน้าแฟนเพจเขานะผมเราก็ทักไปบอกเขาเลยว่าเราสุ่มได้ ID ท่าปักธงเองเขาก็จะส่งให้ภายใน 5 นาทีเลยเป็น ID เซิร์ฟไทย 100%เลยนะครับผมรีบๆเลยนะครับผมโปรโมชั่นรับ500 บาทได้ฟรีแจก 500 เครดิตได้ฟรีมีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับลิงก์สมัครลิงก์ส้มอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ
โอเคกิจกรรมก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมเนี่ย2022นะครับนี่อัปเดตมาใหม่ล่าสุดเลยกดเข้าไปเลยปั๊บนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยเป็นกิจกรรมมันข้ามปีนะครับผมกับ Free Fire นั่นเองนะครับเริ่มวันนี้เลยวันที่ 17 เลย นะครับก็จะมีรางวัลปลดล็อกนะครับนี่ก็จะเป็นตั๋วต่างๆนะครับตอนนี้ก็คือน่าจะยังไม่ขึ้นนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแต้มเหมือนแบบว่าน่าจะแต้มอะไรสักอย่างนะครับเนาะ สะสมคะแนนไปเรื่อยให้ครบ100เราจะได้ในส่วนตั๋วในส่วน skin นะครับผมนี่ skin คู่หูนะครับใหม่ล่าสุดนะครับนี่แล้วก็จะมี skin ดาบนะครับในโคเท นะครับส่วนตัวละครรับยังไงนี่เลยนะครับวันที่ 25 ธันวา login รับตัวละครฟรี1ตัวนะครับนี่สามารถเลือกได้เลยนะครับวันเดียวเท่านั้นนะครับวันเดียวเท่านั้นนะครับตามนี้เลยนะครับมีหลากหลายตัวละครเลยนะครับแล้วก็จะมีนะครับในส่วนกระทะฟรีๆด้วยกระทะถาวรด้วยนะครับในส่วน มันถล่มโหมดหมาป่าเดียวดายนั่นเองนะครับนี่นะครับผมเนาะ มีในส่วนกระทะถาวรนะครับชิ้นส่วน ช่วยความทรงจำสีทองนะครับ500ใบนะครับแล้วก็อาหารคู่หูอีก2อันนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีนะครับผมมิวสิกวิดีโอนะครับเพลงนะครับเกี่ยวกับ กิจกรรมนะครับ Free Fire New Age นั่นเองนะครับตามนี้เลยนะครับผมเนาะแล้วก็จะมีอะไรกันนะครับผมประมาณนี้แหละนะสำหรับของฟรีแล้วก็ที่สำคัญ ภารกิจรายวันมีอะไรบ้างมาตามพี่มาดูเลยว่าจะมีอะไรบ้างนะครับเรากดเข้ามาปุ๊บนี่อย่างแรกนะครับ login 3วันเลยรับในส่วนตัวนี้เลยนะครับนี่เป็นกระเป๋าตัวนี้โคตรเท่นะครับผมเป็นไงเท่ไหมเอาเรื่อง นะครับแล้วก็จะมี login 5วันนะครับได้รับชุดฟรีเป็นชุดนี้เลยนะครับโอ้โหที่จัดๆนะครับสำหรับชุดฟรีนะครับผมแล้วก็จะมีนะครับเล่น10เกมนะครับได้รับไม้เบสบอลเฮ้ยเอฟเฟกต์อย่างเอาว่ะดูดิ เฮ้ย เดี๋ยวตรงตากระพริบด้วยตรงตามีกระพริบด้วยเฮ้ย ไม้เบสบอลโคตรเท่เอ้ยเอาเรื่องไม้เบสบอล winter นะครับผมเฮ้ยเอาเรื่อง เวลาถือก็ประมาณนี้ เอฟเฟกต์เวลาตีหัวนี่คือจะแบบปักปักดีอะ <laughs> แล้วก็นะครับเล่นกับเพื่อน10เกมนะครับผมนะเกมไหนก็ได้ยกเว้นโหมดสร้างห้องนะครับนี่ก็จะเป็นทรงผมเลยโคตรเท่ว่ะเฮ้ย ผมโคตรเท่ดูดิ เอาเรื่องนะครับแล้วก็ สังหาร10 kill นะครับได้รับเป็นกล่องศพตัวนี้เลยโอ้โหไม่มีเอฟเฟกต์มีเอฟเฟกต์นิดนึง เป็นจุดไฟตัวนี้นะครับเหมือนจุดระเบิดอ่ะเอาเรื่องนะครับผมนี่ นะครับนึกว่ามันจะเด้งขึ้นมานะครับเอฟเฟกต์ตัวนี้น่าจะแบบเด้งดึงดึงดึงตัวนี้เนาะที่เท่เลยอ่ะนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมเล่นครบนะครับ150 นาทีนะครับนี่ได้รับในส่วน skin ระเบิดเฮ้ยโคตรเท่ว่ะดูดิเปิด ไป นี่เนี่ย ไป ไป นะครับเวลาถือก็จะประมาณนี้ นะครับผมนี่สไตล์วันคริสต์มาส โคตรเท่ นี่ปู ตึ๊บแตกเป็นสะเก็ดหิมะเท่จัดๆนะครับผมเท่จัดๆนะครับผมก็ประมาณนี้แหละสำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับพี่ก็รีบมาอัปเดตให้เลยนะครับแบบทันทีรวดเร็วทันใจแน่เลยนะครับผมก็ประมาณนี้ย้ำกันอีกรอบนะครับสำหรับใครที่อยาก test clan อยากได้บัตรหน้าฟรีๆนะครับพี่มี stream ในเพจทุกวันนะครับเพจ brees channel นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยพี่ปักหมุดไว้แล้วนะครับอย่าลืมเข้าตามไปดูกันด้วยนะครับผมนะโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันในเพจละกันนะครับผมสำหรับคลิปลาตัวไปก่อนนะครับผมกับคำว่าสวัสดีครับ